ฮัลโหลทุกคน คือเราอยากมารีวิวสบู่ลับตัวนี้ให้ดูกันค่ะ คือเราเห็นรีวิวสบู่ลับตัวนี้เยอะมากๆเลยนี้นะคะ เราเลยไปซื้อมาเพื่อรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันเลย คือน้องอะทำให้ผิวเราขาวใสขึ้นไวมากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตอนอาบเสร็จผิวไม่แห้งเลยค่ะ ปลื้มมาก แถมน้องเขานะคะ ยังมีกลิ่นหอมแบบติดผิวเลย เห็นเขาบอกว่าสบู่ลับตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรลับเฉพาะแบรนด์เลยนะ ตอนนี้คือแบบเราซื้อตุนหนักมากๆนะคะ แถมราคาก็ถูกมาก ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกำเงินมาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยได้สองชิ้นไปเลยค่ะ จะส่งฟรีด้วยนะ
일으켜 다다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 다 다다다 물보라를 일으켜 다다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 다 다다다 또 물보라를 일으켜. 어쩐지 오늘 알람이 안 울려. 아무거나 막 입어.